สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อน่าสนใจมากมากเรื่องหนึ่งจากเว็บ your ghost stories dot com เป็นเรื่องเล่าส่วนตัวเลยนะครับ ของผู้หญิงแคนาดา ชื่อ Cora-Lee Dance เขียนไว้ตอนวัยรุ่น เล่าย้อนไปตอนเด็กๆเลย ประสบการณ์หลอนในบ้านหลังหนึ่ง
อ๋อค่ะ เรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยสินะคะ ไม่ใช่แบบบทความวิเคราะห์อะไรแบบนั้น
ใช่ครับครับ คือเราจะมาคุยกันเจาะลึกกันดูว่า เออ เรื่องนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างไหมเกี่ยวกับประสบการณ์แบบนี้ จุดที่แบบจั่วหัวมาก็น่าสนใจแล้วนะ คือเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ กลัวชั้นบนมาก
กลัวเหรอคะ
ครับ กลัวแบบหนักมาก ยืนยันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่นั่นตลอด
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ
เรื่องมันเริ่มตอนคอร่าอายุแค่ สองถึงสี่ ขวบเองครับ ตอนนั้นอยู่บ้านหลังใหญ่ เอ่อ มีคุณย่าคุณปู่ลุงสองคนแม่ครอบครัวใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วเธอก็จำรายละเอียดบ้านได้ดีนะ แบบช่องลมบนพื้น พรมแดงๆ บันไดเยอะๆ อะไรแบบนี้
อืม รายละเอียดชัดเจนมากสำหรับเด็กอายุเท่านั้น
แต่ประเด็นคือ เธอไม่ยอมขึ้นไปชั้นบนเลย ร้องไห้กรี๊ดเลยบอกแม่ตลอดว่ามีผู้หญิงอยู่ข้างบนนะครับ
โห เด็กขนาดนั้นยืนยันขนาดนี้
ถึงขั้นแบบแอบคลานออกจากเตียงตัวเองตอนกลางคืนมานอนตรงบันไดก็มี
จริงเหรอคะ ตายแล้ว แล้วคุณแม่ทำยังไงคะ
แม่ก็คงจนปัญญาแหละครับ ก็เลยพาไปหาหมอ
อ๋อ ไปหาหมอเลย
ใช่ครับ แล้วหมอก็พูด อืม ประโยคที่น่าสนใจเหมือนกันนะ บอกว่าเด็กอายุแค่นี้จะโกหกได้อย่างไร
อือหือ ก็จริงนะคะ คือหมออาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องผี แต่ก็ไม่ได้ปัดตกคำพูดเด็กไปเลย
ใช่ใช่คือให้ความสำคัญกับสิ่งที่เด็กบอก แม้จะเป็นมุมมองคนนอกก็ตาม
ก็น่าสนใจค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากแล้ว
ทีนี้พอเธอโตขึ้นหน่อย อายุราวๆห้าหกขวบ เอ่อ ก็ต้องย้ายกลับไปบ้านหลังเดิมอีก
อ้าว กลับไปอีกเหรอคะ
ครับ ความกลัวมันก็ยังอยู่นะ แต่แบบเด็กอะนะ อยากรู้ว่าของขวัญวันเกิดซ่อนไว้ไหน ก็เลยแอบย่องขึ้นไปชั้นบน
ค่ะ แล้วเจอไหมคะ ของขวัญน่ะ
เจอครับ แต่ไม่ใช่ของขวัญ เธอเล่าว่าเปิดตู้เสื้อผ้าปุ๊บ เจอผู้หญิงคนนั้นยืนจ้องอยู่ในตู้เลย
แขนเหมือนจะโน้มตัวลงมาหา
อือหือ
แล้วเธอก็เสียหลัก ตกบันไดลูดลงมาทั้งตัวเลย โห ฟังแล้วหวาดเสียวแทน
ตรงนี้มันมันผีขึ้นนะฮะ คือจากแค่เห็นกลายเป็นเหมือนมีปฏิสัมพันธ์ มีท่าทาง มีผลที่ตามมาคือการตกบันได
ใช่ครับ มันดูคุกคามมากขึ้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อคะ
ก็หนักกว่าเดิมอีก เธอนอนห้องคนเดียว แต่รู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลา ประตูห้องก็เปิดปิดเองได้
โห นี่มันอาการคลาสสิกเลยนะคะ รู้สึกถูกมองของขยับเองได้
แต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อจริงจัง คุณย่าก็พยายามปลอบแบบ อาจจะเป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์หรือเปล่าอะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ ก็พยายามหาคำอธิบายกันไป แต่เด็กคงกลัวแย่เลยนะคะนั่น
จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือตอนแม่เจอเองเลยครับ คืนหนึ่งแม่ตื่นมาตอนตีสามครึ่ง เห็นแสงว่าแปลก
ตีสามครึ่ง เวลานี้อีกแล้วนะคะที่มักจะเจอในเรื่องลี้ลับ
ๆ ใช่ครับ พอกำลังจะหลับต่อ ลืมตาขึ้นมา เห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะลอยอยู่เหนือเตียง
ฮะ ลอยเลยเหรอคะ
ครับ แม่กลัวมาก ดึงผ้าห่มคลุมโปงเหมือนเด็กเลย หลังจากนั้นแหละ แม่ถึงเชื่อเรื่องที่คอร่าเล่ามาตลอด
โอ้โห พอแม่เจอเองนี่เรื่องมันเปลี่ยนเลยนะคะ กลายเป็นประสบการณ์ร่วมแล้ว
ใช่ครับ แล้วเรื่องแปลกๆในบ้านก็ถี่ขึ้นอีก หมาที่เลี้ยงไว้ก็เห่าหอนไม่มีเหตุผล ได้ยินเสียงคนเดิน ทั้งที่ไม่มีใคร ของก็เปิดปิดเอง
อือหือ ครบเลยนะคะ ทั้งพยานที่เป็นผู้ใหญ่ ปฏิกิริยาของสัตว์
สุดท้ายก็ไม่ไหวครับ ครอบครัวก็เลยตัดสินใจย้ายออก ปู่ย่าลุงย้ายไปก่อน ตอนแรกจะเรียกบาทหลวงมาทำพิธีด้วยนะ
ค่ะค่ะ เราได้ทำไหมคะ
เอ่อ เหมือนจะย้ายออกมาก่อนที่บาทหลวงจะมาถึงนะครับ
อ๋อ ก็คือแก้ปัญหาด้วยการย้ายออกไปเลย
ครับผม แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ พอพวกเขาย้ายออกไป มีครอบครัวมาเช่าต่อ
ค่ะ
ครอบครัวนั้นก็เจอเหมือนกันครับ เป็นครอบครัวใหญ่มีลูกห้าคน เขาเล่าให้คุณย่าฟังว่า ชิงช้าเด็กเล่นน่ะ ปิดสวิตช์ไว้แล้ว แต่มันเปิดเอง แล้วหมุนเร็วสุดเลย
โห แสดงว่าไม่ได้ผูกติดกับครอบครัวคอล่าอย่างเดียวนะคะ ยังอยู่กับที่นั่น
น่าจะอย่างนั้นครับ คอร่าเองก็ยืนยันว่าจำทุกอย่างได้เป๊ะมาก แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไร เธอรู้สึกเหมือนวิญญาณตนนั้นไม่ชอบเด็กเอาซะเลยอ่ะ
อืม ในเว็บเองก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นให้ทฤษฎีต่างๆ นานานะคะ
เหรอครับ เช่นอะไรบ้าง
ก็มีคนบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณผู้หญิงที่เคยอยากมีลูกมากๆ แต่ไม่มีโอกาส หรือเปล่า พอเห็นเด็กในบ้านก็เลยรู้สึกผูกพันหรืออาจจะอิจฉา
อ๋อ เป็นไปได้
แต่บางคนก็แย้งว่าถ้าจะร้ายจริง ๆ คงทำร้ายไปแล้ว อาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายก็ได้ แค่อยากสื่อสารอะไรบางอย่าง
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีคนอื่นๆ เข้ามาแชร์ประสบการณ์คล้าย ๆ กัน ตอนเด็กๆ ก็เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนเป็นประสบการณ์ที่คนเคยเจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนสนใจประเด็นเรื่องหมอที่แบบให้ความสำคัญกับคำพูดเด็ก เพราะปกติบุคลากรทางการแพทย์อาจจะไม่ค่อยเอ่อเปิดรับเรื่องแนวนี้เท่าไหร่
จริงครับจริงครับ แต่ก็นะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ความเห็น หรือทฤษฎีจากคนอ่าน ไม่ใช่ข้อสรุปอะไร
แน่นอนค่ะ
ยืนยันทีหลัง ปรากฏการณ์หลอนๆที่เจอบ่อยๆในเรื่องผี แล้วก็คำถามที่ยังค้างคาใจว่า สรุปแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่
ค่ะ สิ่งที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันน่าติดตาม อาจจะเป็นส่วนผสมระหว่างความเปราะบางของเด็ก ความผูกพันในครอบครัว กับเหตุการณ์ที่มันอธิบายไม่ได้จริง ๆ นะคะ บวกกับพอมีคนอื่นๆ มาแชร์ประสบการณ์ร่วมอีก มันยิ่งทำให้ดูน่าค้นหา
ครับผม
สุดท้ายนี้เอ่อมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ว่าถ้าความทรงจำวัยเด็กเกี่ยวกับเรื่องที่อธิบายไม่ได้เนี่ย มันฝังใจแล้วก็ชัดเจนได้ขนาดนี้ มันอาจจะส่งผลต่อวิธีที่คนคนนั้นมองโลก มองความเป็นจริง หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่รู้จักต่อไปในชีวิตได้ยังไงบ้างคะ ถึงแม้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นตอนนั้น มันจะยังคงคลุมเครืออยู่ก็ตาม